ณปัจจุบันปลาบอลลูนของที่ฟาร์มมีสายพันธุ์ไหนบ้างนะครับเรามาเริ่มจากตัวนี้เลยม้าลายหางบ่วงนะครับทุกคนอันนี้จะเป็นสายพันธุ์แรกที่เรามีนะตอนนี้นะครับผมคือเจ้าตัวบอลลูนม้าลายหางบ่วงนะครับเนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยหางก็จะเป็นแบบนี้เป็นบ่วงๆแบบนี้นะครับผมเป็นม้าลายนะครับผมนะเป็นลายม้าลายนะม้าลายคือชื่อลายของเขานะครับผมเหมือนอารมณ์เหมือนหางนกยูงก็จะเป็นชื่อสายพันธุ์นะครับผมแล้วก็จะมีพวกนี้นะครับผมที่เป็นแพลตินัมนะครับผมเป็นแพลตินัมหางบ่วง จัดอยู่ในประเภทปลาบอลลูนเช่นกันนะครับผมเป็นสีขาวล้วนเลยนะครับชุดนี้นะครับผมนะ หน้าตาน้องเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อีกชุดหนึ่งที่เรามีนะครับผมก็จะเป็นชุดนี้ เป็น marble นะครับหางบ่วงเช่นกัน marble นะครับผมลายเขาเนี่ยมันจะกระจายกระจายกันแบบนี้นะครับผมเป็นสีขาวดำแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด3สายพันธุ์ที่เรามีในช่วงนี้ที่เป็นปลาบอลลูนนะครับทุกคน นี่ ซึ่งทุกสายพันธุ์ตอนนี้ก็จะเป็นหางบ่วงทั้งหมดนะครับผมแล้วเดี๋ยวถ้าหลังจากนี้มีอัปเดตยังไงเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะครับ